กราบสวัสดีครับพบกับทัศนะมวยไทยไบเชบี้สืบจริงทุกสังเวียนประจำวันที่ 4 กันยายน 2568 วันนี้มีทีเด็ดมาฝากกัน 4 คู่ศึกเพชรยินดีเวทีมวยราชดำเนิน ทีเด็ดตัวแรกระหว่างเสาโทออัจฉริยะพิกัด 121 ชั่งได้ 121.1 ลด 0.1 ปอนด์ปะทะทัศน์ววัฒนสุพงศ์พิกัด 123 ชั่งได้ 124.1 ลด 1.1 ปอนด์เรทเปิดแดงต่อ 11-8 จิ้มมวยรองทัดมวยซ้อมเพชรยินดีชื่อเป็นรองแต่ได้น้ำหนัก 2 ปอนด์รุ่นพี่ช่วงขาลงเตะทีต่อทีหนักกว่าหน้าลุ้น คู่ถัดมากระดูกเหล็กออัจฉริยะพิกัด 107 ชั่งได้ 107.1 ลด 0.1 ปอนด์พบกับเพชรอาเธอร์บังมัดคลองตั้นพิกัด 108 ชั่งได้ 109.6 ลด 1.6 ปอนด์เรทเปิดแดงต่อ 5-4 จิ้มต่อกระดูกเหล็กครบเครื่องเก่าเกมกว่าเจอแต่มวยดีๆมามากกว่าน่าจะสกัดทางดังรุ่นน้องได้ คู่ที่ 3 เพชรไทยแลนด์อกิจเกษมพิกัด 124 ชั่งได้ 125 ลด 1 ปอนด์ปะทะจากัวเพชรยินดีอะคาเดมี่พิกัด 124 ชั่งได้ 123.9 ขาด 0.1 ปอนด์เรทเปิดน้ำเงินต่อเสมอจิ้มรองเพชรไทยแลนด์มวยฝีมือชกยากมีอาวุธครบเครื่องเคยชินกับน้ำหนักนี้มากกว่า มวยเด็ดคู่สุดท้ายวูคองสอเปรมบุตรพิกัด 132 ชั่งได้ 132.2 ลด 0.2 ปอนด์พบกับโอเล่สิงห์นครแว่นพิกัด 133 ปอนด์ ชั่งได้ตามพิกัดเรทเปิดแดงต่อ 5-4 จิ้มต่อวูคองอาวุธครบเครื่องรวดเร็วพิษส่งรอบตัวท่ากันเข่าอยู่ก็ม้วนเดียวจบเอาล่ะครับครบกันแล้วสำหรับทีเด็ดประจำวันขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับผม